ดาราสาวออกตัวแรงหลัง เกรทฟาดวลีเด็ดจากหนุ่มกรรชัย กลายเป็นวลีเด็ดชั่วข้ามคืนกันเลยทีเดียวสำหรับประโยคที่ว่าอยากเห็นเขาเติบโตไปเรื่อยๆ มาจากรายการดังรายการหนึ่งที่แขกรับเชิญพูดออกมา แม้กระทั่งพระเอกหนุ่มชื่อดัง เกรทวรินทร ยังขอเอาวลีเด็ดนี้มาตั้งแคปชั่นใต้ภาพตัวเองเลย ท่ามกลางเสียงฮือฮาจากแฟนคลับเมย์เฟื่องอารมณ์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่านั่น แค่อยากดูเขาเติบโตไปเรื่อยๆไม่ได้คิดอะไรเนอะทางด้านหนุ่มเกรทตอบว่าพี่หนุ่มสอนครับ แต่อีกหนึ่งคอมเมนต์ที่เราจะละสายตาไปไม่ได้เลย เมื่อมิ้นท์นวินดา คอมเมนต์เขาไหนคะแต่ทางด้าน แจ็คกี้ชาเคอลีนมึนรีบเข้ามาตอบทันทีว่าเขาหมายถึงฉันจะ ทำสาวมิ้นท์ร้องอุ่ยกันเลยทีเดียวจ้า